มากลับมาแล้วครับไอ้ไก่แก๊งสามเกลออย่างที่ทุกคนทราบครับว่าช่องเราจะมีซีรีส์หนึ่งที่กำลัง go on อยู่ตอนนี้ยังคงมีอยู่เรื่อยๆก็คือซีรีส์ของไอ้สามเกลอไอ้สามเกลอจะประกอบด้วยตัวผู้เล่าไอ้เคและก็ไอ้เอสโดย3คนเนี่ยจะเป็นเหมือนกลุ่มนักศึกษาที่ชอบไปลองดีลองของไปทดสอบความกล้าไปพิสูจน์ความน่าเชื่อความแบบลี้ลับความอะไรกันก็นี่ก็เป็นอีกตอนหนึ่งแล้วกันชื่อเรื่องว่าฟุคุโระซัง มันเป็นวันวันหนึ่งที่ทั้ง3คนตัวผู้เล่าตัว K ตัว S ได้ไปพิสูจน์เรื่องลี้ลับกันโดยครั้งเนี้ยไอเคก็เป็นต้นคิดที่จะออกไปท้าทายพิสูจน์เหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาแล้วก็ S ก็ยังคงเป็นคนขับรถคนเดิมเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาโดยครั้งเนี้ยจุดหมายที่พวกเขาจะไปก็คือวัดวัดหนึ่งเรียกว่าวัดก็ไม่ถูกเรียกว่าศาลเจ้าแล้วกันเป็นศาลเจ้าทั่วไปนี่แหละแต่สิ่งที่ผิดปกติก็คือศาลเจ้าเนี้ยบูชาสิ่งสิ่งหนึ่งในฐานะเทพเจ้าโดยศาลเจ้าที่พวกเขาจะไปเนี่ยมันต้องเดินทางห่างไปประมาณ2ชั่วโมงเลยจากตัวเมืองที่พวกเขาอยู่ตัวของผู้เล่าก็ได้ถามไอ้เคไอ้ตัวต้นเรื่องตัวเดิมเลยว่าเฮ้ยศาลเจ้าที่พวกเราจะไปเนี่ยมันมีอะไรวะแล้วเราไปเนี่ยเขาจะให้ดูไหมอะไรอย่างงี้ไอ้เคก็บอกน่าจะไปได้นะซึ่งตัวผู้เล่าก็ถามว่าอ้าวน่าจะหมายความว่าไงวะตัวเคก็ได้บอกว่าครั้งเนี้ยเขาได้โทรติดต่อละเขาขอกับหัวหน้าศาลเจ้าไว้เรียบร้อยซึ่งหัวหน้าศาลเจ้าก็ยินดีที่จะให้พวกเราเข้าไปดูณสถานที่จริงโดยตัวของเคได้บอกกับหัวหน้าศาลเจ้าไว้ว่าเขาเป็นนักศึกษาที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องคติชนวิทยาก็คือแบบขอไปทำรีเสิร์ชหน่อยเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขากราบไหว้กันอะไรเงี้ยทีเนี้ยอย่างที่บอกไปตอนต้นเรื่องนะว่าศาลเจ้าเนี้ยบูชาสิ่งสิ่งหนึ่งในฐานะเทพเจ้าเว้ยไอ้สิ่งสิ่งหนึ่งที่ว่ามันไม่ใช่พระพุทธรูปมันไม่ใช่จิโซมันไม่ใช่อะไรที่ดูเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนั้นเลยเว้ยตัวผู้เล่าก็เลยถามไอ้เคว่าและสิ่งที่มึงบอกว่าศาลเจ้าเนี่ยบูชาเทพเจ้าแล้วมันแปลกคืออะไรวะตัวไอ้เคก็เลยพูดมาสั้นๆคำหนึ่งว่าถุงแล้วก็ทำท่าเหมือนแบบจะอ้วกตัวผู้เล่าถามว่าถุงอะไรวะไม่ถุงอะมีถุงให้กูไหมกูเมารถจะอ้วกซึ่งตัวผู้เล่าก็เอ้าอะไรของมึงวะอย่าอ้วกนะเว้ยอะไรเงี้ยไอเอสก็เลยจอดรถให้ไอตัวของไอเคลงไปอ้วกก่อน พออ้วกเสร็จอะไรเสร็จขึ้นมาตัวผู้เล่าก็ถามใหม่ว่าเอาดีๆสิ่งที่ศาลเจ้านั้นบูชาคืออะไรตัวไอเคย้ำคำเดียวว่าถุงศาลเจ้าเนี่ยบูชาถุงในฐานะเทพเจ้าแต่ถุงในที่เนี้ยมันอาจจะไม่ได้ถุงพลาสติกนะมันจะเป็นถุงกระสอบถุงอะไรก็ตามแต่เดี๋ยวลองฟังในเรื่องแล้วกัน3คนก็หลังจากได้คำตอบว่าเป็นถุงก็โอเคจบลงที่แค่ถุงเพราะว่าตัวเคก็ไม่ได้มีคำตอบให้มากมายมากกว่านี้ละก็คือต้องไปดูเองที่ศาลเจ้าทั้ง3คนก็นั่งรถไปเรื่อยจนกระทั่งถึงหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ในหุบเขาพอมาถึงหมู่บ้านเนี้ยก็แบบหาศาลเจ้าได้ไม่ยากละเพราะทุกคนในหมู่บ้านศรัทธาและเอาศาลเจ้าเหมือนขึ้นหิ้งเลยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านอะไรเงี้ยถามใครก็รู้ว่าแบบอ๋อศาลเจ้าอยู่นู่นศาลเจ้าอยู่นู่นอะไรเงี้ยนะจนพอพวกเขา3คนมาถึงหมู่บ้านทำการจอดรถแล้วก็เดินไปที่ศาลเจ้าที่ทุกคนในหมู่บ้านได้ชี้ทางบอกทางไปพอเดินไปตามทางนั้นก็เจอกับเสาโทริอิหินอันแบบใหญ่ๆเบ้งๆเลยตั้งอยู่ตามศาลเจ้าญี่ปุ่นเนาะจะมีโทริอิหินอยู่พวกเขาก็ทำการ ลอดใต้โทริเข้าไปเดินขึ้นไปเรื่อยๆเป็นบันไดชันนะเดินขึ้นไปเรื่อยๆก็เห็นแล้วว่ามีหลังคาศาลเจ้าอยู่ไกลๆซึ่งระหว่างทางก็จะเจอคุณป้าคุณยายอะไรเงี้ยที่เหมือนขึ้นไปไหว้ศาลเจ้ามาแล้วก็กำลังเดินลงมาจากศาลเจ้าตัวทั้ง3คนเนี่ยก็ทำการทักทายแบบสวัสดีครับอะไรอย่างงี้ตัวคุณยายถามบอกว่ามาศาลเจ้าเหรอลูกอะไรเงี้ยบอกครับมาศาลเจ้าครับแล้วก็สวนกันไปพอเดินขึ้นมาจากบันไดไปเรื่อยๆก็จะเจอกับศาลเจ้าที่เป็นศาลไม่ได้ใหญ่มากมายก็คือพอศาลเจ้าประมาณแบบทั่วไปมินิมอลพอจะเห็นได้ตามญี่ปุ่นแล้วก็จะมีตัวที่ชำระล้างเวลาเราไปศาลเจ้าญี่ปุ่นมันจะมีเหมือนกระบวยน้ำแล้วก็ล้างมือล้างปากก่อนเข้าศาลเจ้าอะไรเงี้ยตรงข้างๆไอ้ที่ล้างมือล้างปากของศาลเจ้ามันก็จะมีศาลาเล็กๆอันนึงซึ่งไอ้ศาลาเล็กๆอันเนี้ยสูงประมาณแค่ผู้ใหญ่คนหนึ่งอันเนี้ยแหละคือศาลที่เป็นไฮไลท์ของศาลเจ้านี้เว้ยไอ้สามคนนี้ก็เห็นศาลเจ้านั้นใช่ไหมก็ยืนมองว่าอันนี้เหรอคือสิ่งที่ทุกคนมาสักการะไหว้กันอะไรอย่างนี้แล้วตอนที่3คนกำลังยืนงงกับไอ้ศาลเจ้าอันเนี้ยก็ได้เจอกับผู้ชายสูงอายุประมาณ40คนหนึ่งกำลังเหมือนกวาดลานวัดอยู่ลานศาลเจ้าก็เลยเข้าไปทักทายตัวของผู้ชายคนนั้นก็บอกอ๋อเธอ3คนใช่ไหมที่โทรมาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าบอกว่ามาเป็นนักศึกษาจะมาศึกษาเกี่ยวกับคติชนวิทยาอะไรอย่างนี้ตัวของ IKAS ไอ้พวกเราก็อ๋อใช่ครับใช่ครับพวกเราเป็นนักศึกษาครับอะไรอย่างเงี้ยตัวของคุณลุงเขาก็เป็นเหมือนหัวหน้าศาลเจ้าผู้ดูแลศาลเจ้าของที่นี่เป็นไม่เชิงพระเป็นแบบผู้ดูแลศาลเจ้าตัวผู้ดูแลศาลเจ้าก็ได้เอาไม้กวาดชี้ไปที่ศาลอันเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆกับศาลล้างมือแหละก็ชี้ว่านั่นแหละฟุคุโระซังที่พวกเธออยากมาดูอ่ะลองไปดูสิไปดูได้เลยอย่างที่บอกเนาะว่าไอศาลเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆกับที่ล้างมือเขาเรียกว่าฟุคุโระซังพอเดินไปตรงศาลนั้นอ่ะเป็นศาลแบบศาลธรรมดาเลยแหละข้างในศาลอ่ะมันก็จะมีวัตถุอันหนึ่งอยู่ตรงกลางเว้ยซึ่งวัตถุเนี่ยมันเรียกว่าฟุคุโระซังแต่ฟุคุโระมันแปลว่าถุงถ้าใครเคยเล่นปังย่าไอ้น้องถุงนั่นอ่ะเขาเรียกว่าฟุคุโระถุงที่อยู่ตรงกลางอ่ะมันคือถุงผ้าป่านสีน้ำตาลขนาดประมาณแค่หัวคนอย่างเงี้ยนึกภาพใครเคยดูผ้ากาลเวลาของโดเรมอนมั่งที่เวลาใช้อ่ะมันจะต้องวางแล้วมัดแบบมัด เงี้ยมัดให้เป็นกลมๆแล้วก็มีถุงหูสองหูดึงออกเงี้ยนั่นมันเป็นไอ้ถุงอันนั้นอ่ะอยู่ข้างในเว้ยเป็นถุงผ้าป่านสีน้ำตาลอ่อนๆขนาดประมาณหัวคนแล้วก็ตัวปากถุงอ่ะที่เป็นมัดหูแล้วนะถูกมัดด้วยเชือกสีแดงแต่สิ่งที่มันทำให้แปลกจริงๆเลยคือไอ้ถุงนั้นอ่ะถูกปักด้วยเข็มเต็มเลยเว้ยปัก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 รอบเลยถ้าให้นึกภาพอ่ะไอ้สิ่งนี้แล้วกันนะเนี่ยมันจะเป็นถุงประมาณอย่างนี้นี่ จำลองให้อยู่ถุงประมาณอย่างนี้แล้วก็มีการมัดหูเป็นโบอย่างนี้แบบมัดปากถุงอะแล้วก็ถูกมัดเชือกแดงๆด้านบนเว้ยแล้วรอบๆถุงเนี่ยก็ถูกเข็มปัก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 ทั่วเลยเว้ยอันเนี้ยคือฟุคุโระซังที่อยู่ภายในศาลซึ่งมันแปลกมากคนคนหนึ่งบูชา ถุงที่ถูกปักด้วยเข็มไม่ใช่คนคนหนึ่งคนกลุ่มหนึ่งที่บูชาศาลเจ้าเนี่ยบูชาไอ้สิ่งเนี้ยคือถุงที่ถูกปักด้วยเข็มอะและเข็มอะมันไม่ได้มีแค่เข็มเล็กๆอย่างเดียวนะมันมีเข็มหมุดเข็มเย็บผ้าเข็มยาวเข็มสั้นหลายเข็มมากปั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 กเต็มไปหมดเลยเว้ยซึ่งตัวคนดูแลก็พูดว่าเนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่าฟุคุโระซังแต่จริงๆฟุคุโระซังอ่ะก็ไม่ใช่ชื่อแบบ official นะอย่างตอนพ่อเขาที่เคยเป็นผู้ดูแลคนก่อนก็เรียกสิ่งนี้ว่าเทพเม่นเพราะลักษณะมันเหมือนเม่นนึกออกไหมหนามเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยตัวของเคก็เลยถามว่าจริงไหมครับเห็นเขาบอกกันว่าถ้าเราเอาเข็มอะปักลงไปบนฟุคุโระซังเนี่ยจะสามารถลบล้างความผิดในอดีตให้หายไปได้อันเนี้ยจริงหรือเปล่าครับซึ่งแหละมันทำให้เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงบูชาสิ่งนี้เป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะถ้าเป็นแค่ถุงธรรมดาเราคงไม่บูชากันถูกไหมตัวของผู้ดูแลศาลเจ้าก็บอกมันก็เป็นเรื่องเล่านะเชื่อไม่เชื่อเนี่ยแล้วแต่คนดูแต่คนในหมู่บ้านเนี่ยยังคงเชื่อกันอยู่เพราะว่าทุกวันนี้ยังคงมีคนเดินขึ้นมาบนศาลเจ้าแล้วก็เอาเข็มปักไอ้ถุงเนี่ยอยู่เลยทีนี้ตัวนักบวชก็เลยถามว่าแล้วยังไงล่ะพวกเธอ3คนอยากลองปักดูไหมมีความรู้สึกผิดหรือการกระทำที่ผิดในอดีตที่อยากจะลบล้างบ้างหรือเปล่าตัวเคตัวผู้เล่าตัวเอส3คนก็มองหน้ากันแล้วก็แบบยักไหล่แบบไม่มีอ่ะใครมึงมีไหมไม่มีอ่ะโอเคไม่มีก็ไม่มีตัวของผู้ดูแลศาลเจ้าก็หัวเราะก็ว่าโอเคก็ดีแล้วยังเป็นวัยรุ่นใช้ชีวิตโดยไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรก็ดีอยู่แล้วตัวของผู้ดูแลศาลเจ้าก็บอกว่าโอเคงั้นตามสบายนะเดินเล่นในศาลเจ้าหรือจะดูหรือทำอะไรก็ทำตัวผู้ดูแลเนี่ยขอไปกวาดตรงนู้นก่อนถ้ามีอะไรสงสัยก็ตะโกนเรียกได้เลยหลังจากผู้ดูแลเดินจากไปทั้ง3คนก็ยืนอยู่ตรงหน้าศาลเจ้าแหละแล้วก็กำลังพินิจพิจารณาไอ้ฟุคุโระซังหรือถุงที่เต็มไปด้วยเข็มอยู่แล้วก็คุยกันว่าถุงที่ลบล้างความผิดบาปได้เพียงแค่ปักเข็มใส่เนี่ยนะมันจะไปมีของแบบนี้ได้ไงวะไอเอสก็บ่นขึ้นมาแต่ชื่อฟุคุโระซังเนี่ยมันแปลกนะมันแบบว่าคุณถุงอะ ตัวของไอเคกับเอสก็เหมือนคุยกันประมาณว่ามันน่าจะเป็นชื่อที่คนแถวนี้ตั้งขึ้นมาละมั้งคงไม่มีชื่อเรียกทางการหรอกอะไรอย่างนี้สุดท้ายก็จบที่ตัวผู้เล่าถามว่าและสรุปคือวันนี้เราจะมาดูไอ้ถุงกันจริงๆเหรอแค่ไอ้ถุงเนี่ยนะแล้วก็จะกลับกันเหรอซึ่งมันดูจะแปลกเกินไปนิดหนึ่งสำหรับไอ้เคที่เป็นคนชอบลองของชอบพิสูจน์ชอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตัวไอ้เคบอกว่าเปล่าเราไม่ได้จะมาดูถุงกันแล้วก็กระซิบว่าเราจะมาดูของที่อยู่ข้างในถุงต่างหากซึ่งการจะดูของที่อยู่ข้างในถุงอ่ะมันแปลว่ามึงต้องเอาไอ้ฟุคุโระซังเนี่ยออกมาจากศาลใช่ไหมแกะเชือกแกะมัดเอาเข็มทั้งหมดออกแล้วค่อยคลี่ถุงออกถึงจะเห็นของที่อยู่ข้างในซึ่งถ้ามันทำตอนเนี้ยไอ้คนดูแลศาลเจ้าได้เอาไม้กวาดฟาดแน่นอนตัวทุกคนก็ถามว่าเอาแล้วมึงจะทำยังไงอ่ะมึงจะแกะตรงนี้หรอเขาไม่ให้มึงแน่นอนอ่ะตัวเคก็เลยบอกว่าไม่รู้สิมันมีตำนานเล่ามาว่าบางคนที่มาปักเข็มด้วยความเชื่อว่ามันจะลบล้างบาปในอดีตได้มีการพูดว่าบางทีมันขยับหรือส่งเสียงร้องนั่นแหละคือสาเหตุทำให้ตัวไอเคอยากจะดูของข้างในว่ามันคืออะไรกันแน่คงไม่ใช่สัตว์หรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอเป็นอย่างเงี้ยจังหวะที่กำลังยืนคุยว่าแล้วจะเอายังไงทำยังไงถึงจะดูของข้างในได้เสียงอีกาก็ดัง ขึ้นมาเว้ยพวกเขาสามคนก็มองหน้ากันว่าไม่ใช่ลางดีละโอเคทีเนี้ยตัวของผู้เล่าเลยถามเคว่าแล้วมึงจะเอายังไงกับการที่จะขอดูของข้างในได้เนี่ยตัวเคเสนอมาว่าเท่าที่คุยตะเกียคนดูแลศาลเจ้าดูเป็นคนง่ายๆเราลองเดินไปขอเขากันไหมว่าขอดูของข้างในหน่อยซึ่งตัวของผู้เล่าก็บอกก็ได้นะก็ลองดูได้ก็ดีไม่ได้ก็ดีตัวของไอเคก็เลยทำการเดินไปหาผู้ดูแลซึ่งจังหวะนั้นผู้ดูแลก็กำลังกวาดนู่นกวาดนี่อยู่อะไรเงี้ยตัวของเคเลยถามว่าผู้ดูแลครับผมอยากที่จะ ดูของในถุงนะครับมันคืออะไรหรอในฟุคุโรซังข้างในนั้นคืออะไรหรออะไรเงี้ยผู้ดูแลก็ชะงักไปแป๊บนึงแล้วก็แบบมองหน้าไอเคแบบ ทำไมอะจะเอาไปเขียนรายงานส่งมหาลัยหรอซึ่งตัวเคบอกอ๋อใช่ครับใช่ครับพอดีว่าผมจะมาทำเรื่องส่งมหาลัยครับตัวของผู้ดูแลก็แบบ <laughs> ไม่ต้องโกหกหรอกอยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ก็บอกมองตรงอะไรอย่างเงี้ยตัวเคก็งงไว้ว่าเขารู้ได้ไงผู้ดูแลก็บอกต่อว่าก็ถ้าเองจะจดเพื่อไปส่งมหาลัยจริงๆอ่ะก็ต้องพกสมุดจดมาด้วยดิแต่นี่มากันตัวเปล่าแปลว่าแค่แบบอยากลองของแหละอะไรอย่างเงี้ยตัวของผู้ดูแลศาลเจ้าก็บอกต่อว่าก่อนหน้าเนี้ยก็เคยมีวัยรุ่นอย่างพวกเธอมาที่นี่เหมือนกันแล้วก็ทำเหมือนพวกเธอเลยอยากรู้อยากลองอยากอะไรอย่างนี้แต่ยังดีนะของพวกเธอยังโทรมาบ้างเจ้านั้นไม่มีโทรมาขออะไรเลยอะไรอย่างนี้ตัวไอเคก็รู้สึกว่าอ่ะไหนๆก็โดนจับได้ละเขารู้แล้วว่าเราต้องการทำอะไรก็เลยแบบอ่ะขอดูข้างในได้ไหมครับผู้ดูแลศาลเจ้าก็ได้แต่ส่ายหัวแล้วก็บอกว่าไม่ได้หรอกเปิดให้ดูไม่ได้หรอกอะไรอย่างนี้ด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นมากๆคิดว่าตื้อไปก็คงไม่ได้ก็เลยจบแต่ก่อนจะเดินออกมาตัวคนดูแลศาลเจ้าพูดขึ้นมาว่าแต่ถ้าใครมาบวชจนได้เป็นผู้สืบทอดการดูแลศาลเจ้าเนี่ยก็ถึงตอนนั้นนะจะเปิดให้ดูก็ได้นะซึ่งตัวของเขาสามคนก็มองว่าเป็นมุกที่ไม่ได้ตลกสักเท่าไหร่แต่กลับเพิ่มความอยากรู้ขึ้นไปอีกว่าถ้าจะดูของข้างในได้โหคุณต้องมีตำแหน่งสำคัญถึงขนาดเป็นผู้ดูแลศาลเจ้าเท่านั้นจนทั้งสามคนก็เดินไหลตกเซ็งๆกลับลงมาจากศาลเจ้าพอลงมาทั้งสามคนก็คุยกันว่าแล้วเอาไงต่ออ่ะเขาไม่ให้ดูอ่ะซึ่งตัวเอสก็เอนบอกละเตรียมตัวนอนละมึงจะเอาไงกันก็เอากันไปกูจะนอนไอ้เคบอกว่าหงุดหงิดว่าทำไมวะมันเจ๋งมันยิ่งใหญ่เป็นความลับขนาดนั้นเหรอคือต้องเป็นหัวหน้านักบวชหัวหน้าศาลเจ้าเท่านั้นถึงจะดูได้ว่างั้นแม่งยิ่งอยากดูเข้าไปใหญ่เลยว่ะตัวพวกเราก็แบบว่าก็นั่นแหละมันก็ของที่ถูกนับถือเป็นเทพเจ้าอ่ะจะให้ไปดูง่ายๆได้ยังไงอะไรอย่างนี้ซึ่งตัวเอสก็ยังคงนอนต่อทีนี้ตัวผู้เล่าถามไอ้เคว่าแล้วมึงเอาไงต่อ ตัวของไอ้เคก็บอกว่าไม่รู้สิแต่กูอยากดูอ่ะแล้วตัวผู้เล่าก็ถามว่าเฮ้ยเดี๋ยวพึ่งนะกูรู้สึกแปลกๆตัวคนดูแลศาลเจ้าพูดใช่ไหมว่าก่อนหน้าเนี้ยเคยมีกลุ่มคนที่ทำเหมือนเรา แล้วเป็นวัยรุ่นด้วยบอกใช่ใช่ใช่ทำไมอ่ะแล้วคนดูแลศาลเจ้าพูดต่อใช่ไหมว่าต่างกันตรงที่กลุ่มนั้นนะไม่ได้โทรมาขอล่วงหน้าเหมือนเราแล้วทำไมคนลุงคนดูแลศาลเจ้าถึงรู้ล่ะว่าคนกลุ่มนั้นนะมาแบบพิสูจน์มาลองดีเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเอสก็พูดว่าก็คงแค่บังเอิญมั้งจังหวะที่จะขอแกะถุงแล้วลุงก็คงยืนกวาดบ้านกวาดอะไรแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ย โดยเคบอกไม่ใช่พวกมึงสันนิษฐานกันผิดจริงๆแล้วเป็นอย่างนี้เว้ยคุณลุงไม่ได้อยู่ศาลเจ้าตลอดเวลาแต่ลองคิดดูสิว่าทำไมเราที่แอบทำความผิดถึงต้องไปบอกคนที่เราแอบทำหรือแปลง่ายว่าทำไมเด็กกลุ่มนั้นน่ะถึงต้องไปบอกคนดูแลศาลเจ้าว่าได้มาแอบทำบางอย่างกับฟุคุโระซังคำสาปไงล่ะไอเด็กกลุ่มนั้นไปลองดีกับฟุคุโระซังแกะออกมาแล้วก็โดนคำสาปแล้วพอโดนคำสาปก็รับมือไม่ไหวก็เลยต้องไปบอกคนดูแลศาลเจ้าให้ช่วยแก้ไขไอเอสบอกไร้สาระอีกแกทฤษฎีมึงเนี่ยแม่งซึ่งตัวเคบอกเฮ้ยทำไมอ่ะก็เนี่ยฟังดูสมเหตุสมผลออกก็คำสาปไงไปลองดีสุดท้ายรับมือไม่ได้ก็ต้องให้คนที่รู้ดีสุดแก้ไขช่วยปะล่ะสุดท้ายเอสบอกว่าอ่ะไม่รู้กูไร้สาระแค่บังเอิญที่ไอ้คุณลุงคนนั้นอยู่พอดีตอนจะแกะซ้นอ่ะจนสุดท้ายตัวเอสก็ไปเอาไงกลับไหมหรืออยู่ต่อตัวไอเคบอกว่าอยู่ต่อยังไม่กลับตัวเราถามอ้าวแล้วจะยังไงตัวเคก็เลยบอกว่าถ้าในเมื่อขอดูแล้วไม่ให้ก็ต้องแอบดูทั้ง3คนก็กินข้าวในหมู่บ้านและก็นอนในรถได้แหละจนกระทั่งดึกพอตอนดึกเนี่ยก็จะเป็นคิวของเคกับตัวผู้เล่าละที่ถือไฟฉายคนละกระบอกแล้วก็ค่อยๆเดินขึ้นไปบนศาลเจ้าอีกครั้งหนึ่งซึ่งคราวนี้ตัว S ไม่ได้มาด้วยแล้วนะรอบแรก S ขึ้นมาด้วยแต่รอบนี้ S ขอนอนในรถเพราะให้ผลว่าง่วงขอนอนเอาแรงเพราะเดี๋ยวต้องขับกลับตัวเคกับตัวผู้เล่าก็ค่อยๆเดินขึ้นศาลเจ้าเส้นทางเดิมกับที่มารอบแรกเลยแต่พอตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนมันค่อนข้างจะน่ากลัวกว่าตอนเช้าเว้ยบรรยากาศเอ่ยอะไรเอ่ยก็แปลกไปพอเดินขึ้นไปจนถึงประตูศาลเจ้าที่ข้างบนละตัวเคก็ชี้ว่านั่นไงศาลนั้นไงทั้งสองคนก็ทำการยังคงเกรงใจนะไปที่ไอศาลน้ำศาลาน้ำล้างมือล้างปากก่อนเข้าศาลเจ้าแล้วพอเดินไปที่ศาลเล็กๆที่เป็นที่อยู่ของฟุคุโระซังก็กลับเจอว่ามันปิดสนิทแล้วก็มีการล็อกแม่กุญแจเอาไว้ซึ่งมันก็เข้าใจได้เทพเจ้าประจำศาลเจ้าจะเปิดให้ใครก็ตามแต่มาหยิบมาจับง่ายๆก็คงไม่ใช่เรื่องเนาะยิ่งไปตอนกลางคืนด้วยตัวเคก็มองหน้าไอ้ผู้เล่าแล้วก็บอกว่าส่องไฟหน่อยดิเคทำงานหยิบอุปกรณ์ออกมางัดเงี้ยก็แก๊กก็แก๊กแก๊กสุดท้ายสามารถไขสะเดาะแม่กุญแจมาได้เว้ยพอเคไขมาได้ก็ค่อยๆเปิดประตูออก สิ่งที่เจอก็คือฟุคุโระซังยังคงอยู่ข้างในตัวผู้เล่าบอกว่าเอ้ยถ้ามึงจับอันนี้คืออาชญากรแล้วนะอาชญากรรมมานะแน่ใจนะว่าจะไม่ถอยกลับซึ่งไอเคก็ยิ้มอาชญากรรมจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อถูกจับได้ฉะนั้นถ้าเราเก็บกลับทุกอย่างเหมือนเดิมก็จะไม่ใช่อาชญากรรมตัวไอเคก็ดึงฟุคุโระซังออกมาจากศาลเว้ยซึ่งตัวพวกเราก็เอาไฟฉายส่องให้อยู่นะซึ่งพอมองอย่างที่บอกเนาะมันคือถุงอะที่ถูกมัดปากแล้วก็มีการเอาเชือกสีแดงพันรอบไว้แล้วก็มีเข็มจิ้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 มเต็มไปหมดเลยเว้ยตัวเคที่ยกออกมาถือสองมืออย่างนี้ใช่ไหมตัวผู้เล่าก็ถามเลยว่าหนักปะเคบอกไม่ประมาณโลนึงไอเคพูดว่างั้นเอาเลยนะ เอาเลยตัวเคทำการดึงเข็มก่อนค่อยๆดึงเข็มทีละอันทีละอันทีละอันซึ่งภายนอกเข็มภายนอกที่เป็นตัวเข็มที่มันไม่ได้ปักข้างในดูเก่าดูแบบเลอะดูแบบฝุ่นดูแบบไม่ เขาเลยไม่วิ้งอ่ะแต่กับเข็มที่เสียบเข้าไปด้านในมันกลับยังวิ้งยังใหม่อยู่เหมือนมันไม่เคยถูกแกะออกเลยเว้ยตัวไอเคค่อยๆถอนเข็มทีละอัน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 ถอนอย่างนั้นนะซึ่งระหว่างที่ถอนเข็มตัวของไอ้ผู้เล่าเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามันจะต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่ๆตามสไตล์ทุกครั้งที่เขาไปลองดีกันมาหรือเรื่องผีมันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นเว้ยแต่แน่นอนระหว่างที่ถอนมันก็ยังคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่มันเข้ามาภายใต้จิตใต้สำนึกของตัวผู้เล่าก็คือว่าทุกๆเข็มที่พวกเขาดึงออกมามันคือความผิดพลาดหนึ่งครั้งของมนุษย์แล้วมันเยอะมากยิ่งดึงยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบมนุษย์เราผิดพลาดเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยแต่เข็มก็คงถูกดึงออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเข็มเหลือประมาณ20เล่มซึ่งตอนนั้นเองตัวผู้เล่าดึงเข็มออกมาเขาได้ยินเสียงบางอย่างเว้ยซึ่งเสียงมันเหมือนคล้ายกับเสียงของนกอะหรือไม่ก็เสียงของแมวหรือไม่ก็เสียงของเด็กทารกอะมันดังขึ้นมาตอนดึงเข็มออกมาเว้ยตัวผู้เล่าสะดุ้งแล้วก็หันมองรอบๆทันทีเลยว่าเสียงเด็กเหรอเสียงทารกเหรอวะมันมาจากไหนวะซึ่งไอเคก็ได้ยินเหมือนกันก็หยุดมือทั้งคู่หยุดมือเว้ยแล้วก็มองหน้ากันแล้วก็พยายามมองหาที่มาของเสียงมองทางซ้ายก็มีกลุ่มพุ่มไม้มองทางขวาก็เห็นศาลาใหญ่ๆที่เป็นศาลาไว้สักการะมองบนฟ้าก็น่าจะเป็นนกมองใต้ดินซึ่งไม่น่าจะมีอะไรทั้งสองคนมองไปทางสี่ทิศไม่เจอต้นตอของเสียงเว้ยหรือต้นตอของเสียงมาจากถุงที่พวกเขาถืออยู่จังหวะที่เขากำลังคิดว่าหรือเสียงมาจากถุงวะไอ้ถุงถุงนั้นขยับเว้ยแบบตัวของผู้เล่าสะดุ้งเฮือกเลยเว้ยกระเด้งแบบกระเด้งถอยเลยแต่ตัวเคยังคงนิ่งตอนเนี้ยลมเริ่มพัดแรงเริ่มมีเสียงคึดคัดคึดขัดของกิ่งไม้ของพุ่มไม้เริ่มมีเสียงดัง เหมือนเสียงของแมลงที่มันอยู่ที่ก็ดังขึ้นมาดื้อๆเว้ยตัวของผู้เล่าเริ่มรู้สึกไม่ดีละเริ่มรู้สึกได้ว่าจะเกิดเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นแน่นอนแต่ไอเคจากเดิมที่หยุดนิ่งอ่ะอยู่ดีก็เริ่มถอนเข็มถอนเข็มถอนเข็มแบบก้มหน้าก้มตาทำถอนเข็มถอนเข็มถอนเข็มเหมือนไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นเลยเว้ยซึ่งตัวของผู้เล่าเริ่มรู้สึกไม่ดีละเหลือประมาณ20เล่มอ่ะทุกอย่างมันยังแปลกไปแค่เนี้ยถ้าถอนหมดจะเกิดอะไรขึ้นตัวผู้เล่าบอกไอ้เคหยุดไอ้เคหยุดเถอะหยุดหยุดผู้เล่ายิ่งบอกไอ้เคหยุดเท่าไหร่ไอ้เคก็ถอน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 เข็มถอนเข็มอยู่งั้นนะไม่สนใจเว้ยณตอนนี้ตัวผู้เล่าไม่รู้แล้วว่าไอ้เคแค่อยากจะหาบทสรุปให้ได้หรือโดนสิงหรือบ้าไปแล้วหรืออะไรไม่รู้ตัวผู้เล่าพยายามจะหาทางหยุดไอ้เคให้ได้คิดได้แต่ว่าควรจะต่อยให้เคมันหยุดได้สติดีหรือควรจะวิ่งลงไปตามไอเอสมาช่วยดีจังหวะที่กำลังคิดไม่ออกว่าทำยังไงดีมันมีเสียงเสียงหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่าถีบเลยซึ่งไอ้ผู้เล่าพอได้อย่างไงนะร่างกายมันก็อัตโนมัติถีบไอ้เคโป้งจนไอ้เคกลิ้งลงไปซึ่งตัวผู้เล่าพอถีบเสร็จคิดได้ว่าใครเป็นคนตะโกนวะหันกลับไปตามทางทิศทางของเสียงก็เจอคนแก่คนเดิมชายชราคนนั้นที่เป็นผู้ดูแลศาลเจ้ายืนอยู่ซึ่งตัวเขาก็ว่า เรียบร้อยเกมละไอ้เคก็เงยหน้าขึ้นมาอยู่ในสภาพที่นอนกอดถุงเงี้ยแบบเอาถุงไว้ที่พุงเงี้ยเหมือนล้มไปแล้วก็ยังกอดถุงไว้ก็แบบ ขอโทษครับไอ้เคพูดกันเลยขอโทษครับตัวพวกเราก็ขอโทษครับณตอนนี้เคได้สติละทุกคนได้สติละตัวผู้ดูแลศาลเจ้าก็ไม่ได้ว่านะก็แบบพวกเธอนี่นะทำไมเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยตัวของพวกเราก็ขอโทษครับผมขอโทษที่ลุกล้ำเข้ามาครับผมขอโทษจริงๆครับตัวไอเคที่ยังคงค้างที่คำว่าขอโทษครับก็ยังเหมือนแบบไม่ค่อยได้สติเท่าไหร่ตัวผู้เราก็ทำการขอโทษจริงๆนะครับพวกผมแค่อยากรู้ครับพวกผมไม่ตั้งใจครับตัวชายชราคนนั้นหรือผู้ดูแลศาลเจ้าก็ไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ได้โกรธไม่ได้ดุพูดแค่ว่าโชคดีแค่ไหนแล้วที่เขามาทันถ้าปล่อยให้เป็นไปมากกว่านี้ มันจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วนะนี่คือสิ่งที่ผู้ดูแลศาลเจ้าพูดมาเว้ยไหนฮะไอ้หนุ่มดึงเพื่อนขึ้นมาสิตัวผู้เล่าก็ดึงไอ้เคขึ้นมาเว้ยทั้งสองคนก็มองหน้ากันแล้วแบบก้มหน้าก้มตาคอตกอะไรเงี้ยขอโทษครับขอโทษขอโพยอีกรอบหนึ่งจนตัวของผู้ดูแลศาลเจ้าก็บอกแค่ว่าอ่ะณตอนเนี้ยไม่น่ามีปัญหาอะไรละเอาเข็มที่ดึงออกมาทั้งหมดใส่กลับคืนได้ไหมทั้งสองคนก็ได้ครับเดี๋ยวพวกผมจะใส่กลับคืนให้ครับก็นั่งเสียบเสียบเสียบคืนที่เดิมเสียบเสียบเสียบตัวของผู้ดูแลศาลเจ้าก็พูดขึ้นว่ารู้ไหมว่าถุงเนี้ยมันช่วยล้างบาปแล้วก็ความผิดของคนที่ทำไว้นะเข็มมันถูกเสียบเข้าไปมันจะช่วยชำระล้างให้คนกลุ่มนั้นอะไรเงี้ยคือเหมือนประมาณว่าพวกมึงกำลังดูหมิ่นความเชื่อดูหมิ่นความผิดที่พวกเขาเคยแบบคิดว่ามันจะช่วยได้หรือง่ายๆคือพวกมึงกำลังทำลายที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนกลุ่มนั้นนะรู้ตัวไหมอะไรเงี้ยตัวเคตัวพวกเราก็ขอโทษอีกครั้งนึงครับอะไรเงี้ยตัวผู้ดูแลศาลเจ้าก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกคิดเยอะแหละว่าพวกเองต้องกลับมาที่นี่อะไรเงี้ยตัวเคก็เริ่มเสียบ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 คืนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตัวของผู้ดูแลศาลเจ้าก็พูดว่า ไหนๆก็ไหนๆละเล่าให้ฟังก็ได้ฟังให้ดีนะไอ้สิ่งเนี้ยที่พวกหนูถืออยู่เนี่ยมันไม่ได้ชื่อฟุคุโระซังหรอกมันมีชื่อจริงๆอยู่ตัวเคก็เงยหน้ามองผู้ดูแลศาลเจ้าไว้ประมาณว่าอ๋อยังจะเล่าให้กูฟังอยู่ใช่ไหมอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วมันเรียกว่าอินุกาเอชิหรือแปลว่าคืนสุนัขแบบ return to dog คืนสุนัขอะไรเงี้ยภายใน อินุกาเอชิหรือฟุคุโระซังเนี่ยมันจะบรรจุศพของสัตว์เว้ยซึ่งศพเนี้ยจะถูกทำให้เป็นมัมมี่ก่อนแบบเอาหมาเอาแมวอะไรก็ตามแต่มาดึงพวกเครื่องในอวัยวะออกทำให้แห้งอย่างเงี้ยนะแล้วก็เอาผ้ามาห่อไว้เนี่ยจะเรียกว่าอินุกาเอชิแล้วจากนั้นอ่ะก็เหมือนจะทำให้สิ่งนี้เป็นเหมือนที่ระบายของบาปที่กักเก็บของบาปเหมือนประมาณว่าเราเอาไส้ในเราเอาเครื่องในเราทุกอย่างของภายในสัตว์ออกก็จะเป็นเหมือนแค่ภาชนะหนึ่งแล้วเราก็ใช้เข็มอ่ะเป็นเหมือนช่องทางที่เราจะยัดบาปลงไปในสิ่งนั้นอะไรเงี้ยทุกครั้งที่เราเสียบเข็มเข้าไปมันเหมือนการที่เราเอาบาปใส่ลงไปใน ร่างของสิ่งมีชีวิตที่ถูกทำเป็นมัมมี่แทนอะไรอย่างเงี้ยนะคือนั่นแหละนั่นก็คืออินุไกชิหรือคือฟุคุโระซังของศาลเจ้านี้เว้ยตัวไอเคกับตัวผู้เล่าเริ่มช็อกว่าแบบเฮ้ยเนี่ยมึงเอาสัตว์มาทำแบบนี้หรออะไรเงี้ยตัวคนดูแลศาลเจ้าบอกเดี๋ยวเพิ่งใจเย็นอย่าเพิ่งเข้าใจผิดไปเราไม่ได้ฆ่ามันเพื่อมาทำแต่เราจะใช้สัตว์ที่มันตายตามวัฏจักรชีวิตของมันเองฉะนั้นน่ะณตอนเนี้ยถุงเนี้ยก็เป็นซากแมวคือแต่ละครั้งก็จะเป็นแต่ละซากตามสิ่งมีชีวิตที่เราจับได้ตอนมันตายอย่างนั้นนะเจอหนูบ้างเจอแมวบ้างเจออะไรบ้างอะไรอย่างนี้ซึ่งเนี่ยอันเนี้ยคือเป็นซากแมวแต่จริงๆแล้วอ่ะคุณพ่อของคนดูแลศาลเจ้าเคยเล่าให้ฟังว่าถ้าใช้หนูอ่ะมันจะฝังเข็มได้ลึกกว่าอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้แบบเจาะจงว่าต้องเป็นสัตว์อะไรอะไรอย่างนี้ ซึ่งบางครั้งอ่ะก็จะมีถุงใหญ่ก็จะเป็นเหมือนซากหมูป่ามีงูมีสุนัขคือจริงๆสัตว์อะไรก็ได้ที่เราจับมาแบบในสภาพเป็นศพได้อะไรเงี้ยไม่ต้องไปฆ่ามันก็นั่นแหละอย่างที่บอกหลังจากเราให้คนที่มีศรัทธามีความเชื่อมาฝังเข็มจนเต็มใช่ไหมเราก็จะเอาเข็มที่ อินุกาเอชิหรือฟุคุโระซังที่มันเต็มไปด้วยบาปที่มนุษย์ฝังลงไปในร่างพอมันฝังจนเต็มแล้วเราก็จะเอาซากมัมมี่เนี่ยไปประดิษฐานที่ศาลาหลักซึ่งศาลาหลักหรือศาลหลักเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเทพเจ้าคอยเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรส่งให้ไปสู่สุคติส่งให้ไปดีหรือนำบาปเนี่ยแบบชำระล้างบาปให้อะไรอย่างนี้หรือก็คือง่ายๆว่าทุกความผิดของมนุษย์เรามันมักจะมีความแค้นความเกลียดความไม่ชอบความแย่ๆหรือแบบบาปของมนุษย์ใช่ไหมการที่เราฝังเข็มลงไปมันเหมือนเราเอาบาปเอาความโกรธแค้นความอะไรลงไปในร่างมัมมี่พอมันเต็มมากๆก็เอาไปชำระล้างที่ศาลเจ้าหลักอะไรอย่างนี้นั่นแหละที่เรียกกันว่าอินุกาเอชิหรือฟุคุโระซังอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในศาลเจ้านี้ที่เรียกว่าคนนับถือถุงหรือฟุคุโระซังเป็นเทพเจ้าประจำศาลเจ้านี้อะไรเงี้ยนั่นแหละก็คือสิ่งที่ผู้ดูแลศาลเจ้าเล่าให้กับตัวเคกับตัวผู้เล่าฟังซึ่งพอระหว่างที่ตัวผู้ดูแลศาลเจ้าเล่าตัวเคก็ใส่เข็มกลับไปจนครบหมดละแล้วตัวของเคก็ยื่นในฟุคุโระซังให้กับคนดูแลศาลเจ้าเว้ยคนดูแลศาลเจ้าก็บอกว่าแล้วทีเนี้ยอยากจะลองฝังเข็มไหมไหนๆก็ฝังซะหน่อยไหมถือเป็นทดแทนความผิดที่พวกเราสองคนได้แอบเข้ามาอะไรเงี้ยอย่างที่บอกนะว่าเข็มหนึ่งเข็มมันสื่อถึงความผิดพลาดในอดีตที่มนุษย์ต้องการชำระล้างคนดูแลศาลเจ้าก็เลยบอกว่าให้สองคนเนี้ยฝังเข็มหน่อยไหมเพื่อจะลบล้างความผิดที่ตัวเองได้แอบเข้ามายังศาลเจ้าแล้วก็ทำการสะเดาะกรแล้วก็ละเมิดละเมิดสิ่งที่มันควรจะทำอะไรอย่างเงี้ยตัวของเคกับตัวผู้เราก็ครับได้ครับขอเข็มด้วยครับทั้งสองคนก็เสียบลงไปแล้วก็ขอโทษจริงๆครับที่แบบพวกผมทำเรื่องไม่ดีอะไรเงี้ยตัวของผู้ดูแลศาลเจ้าก็ดีแล้วที่ยังปลอดภัยอะไรอย่างงี้แล้วตัวของผู้เล่าตัวเคแล้วก็ผู้ดูแลศาลเจ้าก็ทำการเอาฟุคุโระซังยัดกลับไปที่เดิมแล้วเคตัวผู้เล่าก็ทำการซ่อมประตูศาลาให้กลับเป็นเหมือนเดิมทั้งสองคนก็ทำการขอโทษอีกครั้งหนึ่งขอโทษจริงๆนะครับที่เข้ามาซนอะไรอย่างนี้ตัวผู้ดูแลศาลเจ้าก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่อย่าทำอีกก็พอนะอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวเล่นที่นี่ใหม่นะอะไรอย่างนี้ทั้งสองคนก็เดินอย่างโล่งใจกลับไปที่รถพอไปถึงที่รถไอเคจากสลดสลดพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยมึงได้ยินปะว่าฟุคุโระซังหรืออินุไกอิชิเนี่ยหลังจากบาปเต็มก็จะยกไปที่ศาลหลักที่เป็นเทพเจ้าใช่ปะหรือที่ศาลหลักมีมัมมี่มนุษย์วะมึงว่าไงเราไปแงะศาลหลักกันไหมไอ้ผู้เล่าแบบว่านี่ไงแม่งไม่สลดสักนิดขนาดโดนเขาจับได้ก็แล้วยังเสือกห้าวจะไปงัดศาลหลักเขาอีกคือมึงอยากรู้ให้ได้ใช่ไหมตัวเอสบอกว่าพอแล้วพวกมึงอะแค่นี้ก็โดนด่าพอละสุดท้ายทั้งสามคนก็ออกรถกลับไปจบครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก่อนไปขอกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่ Subscribe รบกวน Subscribe ให้ด้วยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับ หรือแค่เข้ามาดูเฉยๆ กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้ว คอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับ อย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอ เดี๋ยวทำใจไม่ได้